Welcome to Nopadol's Story Podcast.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสือเล่มหนึ่งที่เพิ่งอ่านจบสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นหนังสือที่ชื่อว่า What If นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษนะ ชื่อไทยแปลเป็นไทยนะครับ ชื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้านะ ก็ ซื้อมาเพราะว่ามีคนแนะนำนะครับ ก็ เอามาดองมาสักระยะเลยละครับนะคนเขียนคือคุณแรนดัลมันโรนะซึ่งเป็นอดีตวิศวกรขององค์การ NASA นะแล้วก็ตอนหลังก็ลาออกมาเป็นนักวาดการ์ตูนนะแปลกดีนะครับ แต่ว่าเรียกว่ามีความรู้เรื่องของวิทยาศาสตร์ดีเยี่ยมมากนะครับ แล้วก็คนแปลนะครับ คือ นายแพทย์ชาครจันสกุลนะครับนะก็อ๋อเขาเขียนบอกว่าคุณสนเป็นคนแปล แล้วก็นายแพทย์ชาครจันสกุลเป็นบรรณาธิการ ต้องเรียกว่า ไม่ไม่ว่าจะเป็นทีมแปลหรือทีมบรรณาธิการนี้ต้องต้องเรียกว่าสุดยอดนะครับ ผมอ่านเล่มเล่มที่แปลเป็นไทยของสำนักพิมพ์วีเลิร์นนะ คือตอนแรกเนี่ย ซื้อมาเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ มีคนแนะนำ แต่เก็บมาดองเพราะเหตุผลเพราะมันหนาปึกเลย สี่ร้อยเจ็ดสิบหก หน้านะครับ แต่ก็วันก่อนเนี่ยมีคนบอกว่าเออลองอ่านดูสิจริงๆมันใช้เวลาไม่นานหรอกนะ เพราะว่ามันมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะ ปรากฏว่าอ่านแล้วประทับใจแล้วก็เลยตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าจะมารีวิวในพอดแคสต์ดีไหม เหตุผลเพราะว่าเออมันก็กึ่งๆจะ spoil หน่อยอะถ้าเกิดสมมุติจะรีวิวนะครับ เพราะว่ามันเป็นคำถามที่ เออ นึกไม่นึกไม่ถึงนะครับว่าคนจะถามอะไรแบบนี้ แต่ในในทางกลับกันก็คือคนตอบก็คือคุณมันโรเนี่ยนะครับ ก็ตอบซะแบบโอ้โห วิทยาศาสตร์สุดฤทธิ์คือคือเขาไม่ได้ตอบเล่นๆนะเขาตอบจริงจัง มีหลักการแล้วก็แฝง จะเรียกว่าอารมณ์ขัน พอสมควรนะเอาเป็นแบบนั้นก็แล้วกัน ผมขออนุญาตเป็นแบบนี้ ผมแน่นอน สี่ร้อยเจ็ดสิบหก หน้าคงมารีวิวทุกคำถามคำตอบไม่ได้นะ ผมอยากจะเลือกอันที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ จะมารีวิวให้ฟังสั้นๆว่าอ่ะอย่างยกตัวอย่างว่าคำถามแบบนี้เนี่ยเขาตอบกันแบบไหนนะครับอ่ะ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ย มีคำถามอะไรบ้างเนี่ย เริ่มต้นอันแรกเลยนะ คำถามนะคือจะเกิดอะไรขึ้นถ้าโลกและวัตถุบนโลกทั้งหมดหยุดหมุนทันทีทันใด แต่บรรยากาศยังคงรักษาความเร็วของมันเอาไว้นะคุณแอนดรูบาวถามมานะ อยู่ดีๆ โลกหยุดหมุนเลย แต่บรรยากาศยังยังมีความเร็วนะครับ คำตอบแบบเร็วๆนะผมจะไม่ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ ก็คือคำตอบเร็วๆเนี่ยเขาบอกว่า เกือบทุกคนบนโลกจะตายนะครับ เหตุผลเพราะว่าเขามีความมีข้อมูลมาเลยนะบอกว่า พื้นผิวโลกเคลื่อนที่สัมพัทธ์กับแกนโลกด้วยความเร็วประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เมตรต่อวินาที หรือถ้าใครคุ้นในหน่วยของไมล์ต่อชั่วโมงก็คือ หนึ่งพัน ไมล์ต่อชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นโลกหยุดหมุนขณะที่อากาศยังเคลื่อนที่เนี่ยมันแปลว่ามันจะเกิดลมพายุอัตราเร็ว หนึ่งพัน ไมล์ต่อชั่วโมงขึ้นทันทีนะครับ ซึ่งอัตราเร็วแบบนี้มันมันเป็นลมที่เร็วกว่าเสียงอีกนะครับ เพราะนั้น ลมอันนี้มันมันก็จะพัดพาทุกอย่างอ่ะก็นึกถึงพายุที่มันแรงที่สุดเท่าที่เราจะจะจะนึกออกนะครับ มันก็กระจุยกระจายเลยนะ แต่เขาไม่ได้จบอยู่อยู่แค่นี้นะเขาไม่ได้ตอบสั้นๆนะครับเขาจะตอบว่าแล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นอีกหลังจากลมพายุ จบแล้วนะครับ นะเขาเขาก็เล่าให้ฟังอีกนะฮะบอกว่า หลังจากลมสงบลงนะ ระเบิดลมจะกลายเป็นระเบิดความร้อนนะครับนะ อุณหภูมิเหนือพื้นดินจะเพิ่มสูงมากเกิด พายุฝนฟ้าคะนองทั่วไปในพื้นที่ที่อากาศชื้น แล้วก็น้ำ อุณหภูมิน้ำใต้ทะเลลึกก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเขาบอกว่าพายุจะหมุนวนและพัดพาน้ำเย็นที่จากที่ลึกขึ้นมานะครับ แล้วกระแสละอองน้ำเย็นกระจายอยู่ในอากาศที่ร้อนจัดนะครับ จะก่อให้เกิดสภาพอากาศที่เราไม่เคยเจอมาก่อนนะอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วมีโน้ตมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้คือคือคำอธิบายนะ อ่า มาดู คำถามถัดไปเป็นคำถามเรื่องเกี่ยวข้องกับเบสบอลนะเขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราพยายามตีลูกเบสบอลที่ถูกขว้างด้วยอัตราเร็ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราเร็ว แสงนะ คำตอบเขาบอกว่าจะเกิดอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นเลย ใน คำตอบนะในหนังสือเนี่ยเขาแบ่งเวลาเป็นนาโนวินาทีเลย แต่ผมสรุปให้ให้ให้ฟังสั้นๆนะว่ามันก็จะเกิดคล้ายๆระเบิดนิวเคลียร์แบบนั้นนะครับก็คือแบบโหเขาบอกว่าถ้าเรามองเหตุการณ์เนี้ย บนยอดเขานอกเมืองเนี่ยน่าจะเห็นแสงสว่างจ้ายิ่งกว่าดวงอาทิตย์นะครับนะแล้วความสว่างจะค่อยๆลดลงในไม่กี่วินาทีนะครับจากนั้นลูกไฟขยายขึ้น เป็นกลุ่มควันรูปดอกเห็ดนะ ประกอบด้วยคลื่นกระแทกแผ่องวงแผ่ออกไปเป็นวงกว้างพร้อมเสียงดังสนั่นพุ่งเข้าฉีกต้นไม้และทำลายบ้านเรือนจนย่อยยับ เพราะความเร็วระดับความเร็วเทียบเท่าแสงนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วแสงนี่มันเกิด energy มหาศาลนะ โอเคอ่ะ อันนี้ข้ามไปก่อนละกันเพราะว่ามันมีมีหลายอันเลยนะครับผมกลัวว่าเราจะใช้เวลาเยอะ มากเกินไปนะอ่ะคำถามถัดไปนะที่ผมชอบผมเลือกมานะ เอ่อเขาถามบอกว่าสมมุตินะ การเดินทางย้อนอดีตทำให้เราไปโผล่ที่จุดเดิมบนผิวโลกนะครับเหมือนหนังเรื่อง Back to the Future นะครับ คำถามคือจะเป็นอย่างไรครับถ้าเราเดินทางย้อนเวลาจาก Times Square ไปนครนิวยอร์กเมื่อพันปีก่อนหมื่นปีก่อนแสนปีก่อนล้านปีก่อนแล้วก็ พันล้านปีก่อนนะครับ แล้วถ้าเราเดินทางไปอนาคตที่ Times Square หนึ่งล้าน หนึ่ง หนึ่งล้านปีในอนาคตจะเกิดอะไรบ้าง เหมือนไม่คำถามขำๆคำถามเล่นๆนะ แต่เชื่อไหมครับว่าคุณมันโรเนี่ยนะครับแรนดอลมันโรเนี่ย ไปศึกษาแล้วก็มาตอบคำถามพวกนี้ว่าพันปีที่แล้ว Times Square เป็นยังไงหมื่นปีที่แล้วซึ่งไปอ่านเองนะครับหมื่นปีที่แล้ว Times Square เป็นยังไงแสนปีที่แล้ว Times Square เป็นยังไงนะแล้วรายละเอียดนะ specific นะครับไม่ใช่ว่าเป็นภาพ กว้างๆนะจะบอกเลยว่าพื้นที่ตรงนี้เมื่อล้านปีที่แล้วเป็นยังไงในพันล้านปีที่แล้วเป็นยังไงนะครับ ในขณะเดียวกันก็มีการตอบว่าแล้วหนึ่งล้านปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ลองไปอ่านดูนะผมคิดว่าตอนแรกผมก็คิดว่าโอ้คงเป็นแบบภาพรวมๆไม่นะเขาเขามีมีรายละเอียดเต็มไปหมดนะ อ่า โอเค อันนี้ น่าจะโอเคอ่ะเรื่องนี้ฮะ ผมเพิ่งโพสต์ไปใน Facebook ส่วนตัวว่าชอบคำถามนี้เขาบอกว่า ถ้าทุกคนบนโลกชี้ laser pointer ไปที่ดวงจันทร์พร้อมๆกันดวงจันทร์จะเปลี่ยนสีไหมนะครับคุณปีเตอร์ลิโปวิชถามมานะ คือคำตอบเขาก็ตอบเลยบอกไม่เปลี่ยนนะถ้าเราใช้ laser pointer แบบธรรมดา หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีการคำนวณเลยว่า laser pointer เนี่ยมันมีความ สว่างเท่าไหร่แล้วมีคนกี่คนในโลกนี้รวมกันจะสว่างเท่าไหร่แล้วทำรูปแบบรูปจำลองมาให้ดูด้วยนะว่าดวงจันทร์จะเป็นยังไงซึ่งถ้า laser pointer ปกติเนี่ยจะไม่ส่งผล แต่เขาไม่ได้หยุดคำตอบแค่นี้ครับเขาลองยกตัวอย่างว่าถ้าคุณใช้ laser pointer ที่มันโหดกว่านั้นที่มันมีพลังมากกว่านั้นไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่ง โอ้โหคือ laser pointer ที่แบบมีพลังมากที่สุดในโลกและทุกคนมีแบบนั้นและแถมมีการคำนวณด้วยนะครับว่าเขาจะมันจะสร้างแสงสว่างยังไงแล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิด laser pointer มันมีมีพลังเยอะแยะขนาดนั้นเนี่ยก็ มันจะทำให้ดวงจันทร์เปลี่ยนสีและจริงๆแล้วมันจะทำลายดวงจันทร์ด้วยนะครับอารมณ์อารมณ์เป็นแบบนั้นเพราะว่ามันทำให้ พูดง่ายๆความร้อนมันอะทำให้ดวงจันทร์ระเบิดนะครับ โอเคอันนี้อีกเหมือนกันอันนี้ก็ดูคลาสสิกนะดูน่าสนใจเขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณสร้างตารางธาตุจากอิฐทรงลูกบาศก์โดยที่อิฐแต่ละก้อนแสดงธาตุแต่ละชนิดมาจากธาตุนั้นจริงๆ คือนึกนึกภาพถ้าใครเรียนสายวิทย์มานะมันจะมีตารางธาตุใช่ไหมฮีเลียม ไฮโดรเจนอะไรเงี้ย เขาก็ยกตัวอย่างว่าเฮ้ยคุณก็เอาธาตุนั้นให้อยู่ในรูปของอิฐแล้วก็มาวางติดกันเนี่ย มีคนอ่าไม่ได้มีคนนะคุณแรนดอมมันมันโรผู้เขียนเนี่ยเขาจำลองให้เลยครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งคำตอบคืออย่างนี้ฮะ เขาบอกว่าในแถวแรกๆเนี่ยไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกสามารถทำได้นะครับ แต่พอเริ่มเข้ามาเขาบอกแถวสอง สองบนสุดนะครับไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะ แต่พอแถวสามเนี่ยก็จะเผาด้วยไฟก็จะเกิดไฟเกิดขึ้นแถวสี่เนี่ยจะเกิดควันพิษแถวห้าเนี่ยจะเกิดทั้งไฟและควันพิษและจะเกิดการแผ่รังสีแถวหกจะ เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงนะครับทำลายอาคารด้วยควันกัมมันตกัมมันตรังสีฝุ่นและไฟที่เป็นพิษและแถวเจ็ดไม่อยากจะพูดถึงเลย ไม่ได้จบแค่นี้นะครับ เขามีการคำนวณพูดคุยกันแบบรายละเอียดเลยว่าสารแต่ละอันเนี่ยมันมันมันจะทำให้เกิดอะไรบ้างแบบไหนยังไงนะครับ ก็ก็น่าสนใจนะอ่าอันนี้ คำถามจากคุณโทนัสโทมัสเบนเนตและอีกหลายคนนะบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทุกคนบนโลกยืนชิดติดกัน แล้วกระโดดให้เท้าลงถึงพื้นพร้อมๆกัน ดูดูดูจินตนาการของคำถามนะ แต่เขาบอกว่าคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตนะ เขาก็จำลองอีก เขาก็จำลองบอกว่าอ่าอย่างแรกคือถ้าคนทั้งโลกมายืนรวมกันเนี่ย มันต้องใช้พื้นที่ขนาดรัฐโรดไอแลนด์นะครับนะก็ก็นั้นคือ สิ่งที่เกิดขึ้นนะ แล้วพอเที่ยงปุ๊บกระโดดปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าการกระโดดขึ้นมาพร้อมกันจะไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อโลกครับ เพราะโลกเรามีมวลมากกว่าเรารวมกันเกิน สิบ ล้านล้านเท่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเราจะกระโดดพร้อมๆกันก็ไม่ได้มีอะไร จริงๆมันควรจะจบแบบนี้ใช่ไหมแต่เขาไม่จบนะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเออแต่การที่คุณมันอยู่รวมกันคนทั้งโลกมาอยู่รวมกันเนี่ยในในรัฐโรดไอแลนด์กันแล้วกันนะ หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะ เช่น มันจะมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์มือถือสัญญาณมันจะพังมันจะไม่สามารถรองรับได้นะครับ การเดินทางจะวุ่นวายมากเรื่องอาหารเรื่องอะไรสุดท้ายก็ก็ ก็จะเกิดโศกนาฏกรรมนะน้ำดื่มไม่มีอาหารไม่มีอะไรเงี้ยนะ โอเค เอ่อ มาดูคำถามอันถัดไปนะครับอันนี้ก็ดูประหลาดแปลกนะครับแต่ว่าก็มีคนถามนะ เขาถามบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราจ่ายไฟให้เครื่องเป่าผมอย่างต่อเนื่องแล้วเปิดมันทิ้งไว้ในกล่องผนึกอากาศขนาดหนึ่งลูกบาศก์นะครับ คนตอบอีกเหมือนกันผู้ผู้เขียนนะเขาก็เล่าให้ฟังเลยว่าเครื่องเป่าผมเนี่ยกินไฟเท่าเท่าไหนวัตต์เท่าไหนวัตต์นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเรากำลังใช้ไฟฟ้าอ่านเขาบอกเลย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับมันก็ต้องมีความร้อน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์เกิดขึ้นนะครับ แล้วเขาก็จำลองให้ดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะว่าภายในกล่องก็จะเป็นเตาอบนะคุณอุณหภูมิข้างในก็จะเพิ่มขึ้นนะแล้วเขาก็บอกสมมุตินะว่าเครื่องเป่าผมทำลายไม่ได้นะนะ เขาก็จำลองขึ้นมาอีกบอกว่าเอาละถ้ามันมันมันมีแรงมากกว่านั้นเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้ามีแรงมากกว่านั้นไปเรื่อยๆนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะ สุดท้ายไปโหเลยเถิดมากครับเกิดการระเบิดเกิดอะไรแบบเต็มที่เลยครับคือคือเป็นการจำลองไปเรื่อยๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เอออีกคำถามหนึ่งที่ผมชอบนะครับเขาถามว่าถ้ามนุษย์หายไปจากโลกนานแค่ไหนกว่าแสงสุดท้ายจากฝีมือมนุษย์จะดับลงอ่า เขาบอกว่าเอาล่ะ แสงสุดท้ายที่จากฝีมือมนุษย์เนี่ยนะเขาบอกมีผู้ท้าชิงอีกหลายอันนะครับ เช่นเครื่องปั่นไฟดีเซลนะครับ เพราะว่ามนุษย์ไม่อยู่แต่เครื่องปั่นไฟอาจจะใช้งานได้นะครับโรงไฟฟ้าพลังความร้อนใต้พิภพอันนี้ก็จะทำงานได้นะฮะกังหันลมนะฮะคือเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำ แบตเตอรี่นะครับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์นะครับยานสำรวจอวกาศ พลังงานแสงอาทิตย์ การแผ่รังสีเซเรนคอฟนะเขาจะมาเล่าให้ฟังแล้วแต่แต่ละเคสเนี่ยถ้าไม่มีมนุษย์อยู่แล้วจะอยู่ต่อได้อีกอ่ามากมายแค่ไหนนะครับ นานนานอีกอันแค่ไหน ต้องลองไปอ่านดูนะ มาดูคำถามถัดไปที่เป็นคำถามที่ ผมคิดว่า น่าสนใจนะจริงๆต้องชวนคุยตรงนี้นิดนึงก็คำถามมันน่าสนใจทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่า ผมก็คงไม่สามารถจะมารีวิวได้ได้ทั้งหมด มันเป็นร้อยคำถามได้นะเต็มไปหมดเลยนะ อ่ามาดูคำถามนี้นะครับคำถามนี้ถามว่า ต้องปล่อยสเต็กจากความสูงเท่าไหร่ จึงจะทำให้มันสุกพอดีตอนตกถึงพื้นอ่า คือคือผมอ่านคำถามแล้วขำนะคิดได้นะ คือเข้าใจใช่ไหมครับ เวลาเราปล่อยของจากที่สูงมันจะมีแรงเสียดทานอากาศ แล้วมันก็จะทำให้เกิดเกิด การลุกไหม้อะนะครับแล้วเขาบอกว่ามันต้องสูงขนาดไหนอะที่จะส่ง ส่งผล ในลักษณะแบบนี้นะครับ เเชื่อไหมฮะคนตอบมีการคำนวณเยอะแยะมากมายนะครับ เช่นเขาเขาเริ่มคำนวณเลยนะว่าถ้าสเต็กถูกปล่อยจากระดับความสูง สามสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ จะมีความเร็วเท่าไหร่ จะเกิดความร้อนเท่าไหร่นะครับ นะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เขาบอกว่า สามสิบเก้า ก็ยังไม่สุกนะ ห้าสิบ ก็ยังไม่สุกนะครับ ถ้าปล่อยที่ความสูง เจ็ดสิบ กิโลเมตร สเต็กจะเสียดเสียดสีกับอากาศจนมีอุณหภูมิ สามร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ แต่การเสียดสีกับอากาศบางเบาเนี่ยใช้เวลาแค่ หนึ่ง นาทีนะครับ ก็เขาบอกเขาไปถามมาผู้มีประสบการณ์ทำครัวทุกคนสามารถบอกได้ว่าสเต็กที่อบด้วยอุณหภูมิ สามร้อยห้าสิบ องศาเป็นเวลา หนึ่ง นาทีนั้นยังไม่สุก เขาขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ว่าถ้าเกิดเป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย กิโลเมตรปล่อยลงมาจะเกิดอะไรขึ้นแบบไหน ก็ก็ลองไปหาคำตอบดูในนี้นะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะ คำถามถัดไปซึ่งอันนี้เป็นคำถามที่ ตอนอ่านแล้วผมอมยิ้ม คือจริงอมยิ้มไม่ใช่อะไรอะคือผมคิดว่าคนถามเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น หนังสือเล่มนี้อ่ะเล่าให้ฟังนิดนึงหนังสือเล่มนี้เนี่ยตีพิมพ์ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ แต่คำถามลองฟังคำถามนี้นะ ถ้าทุกคนบนโลกอยู่ห่างจากคนอื่นๆ สองถึงสาม สัปดาห์ เป็นไปได้ไหมที่โรคหวัดจะหายไปจากโลก ที่ผมอ่านแล้วอมยิ้มเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะปัจจุบันครับ ตอนนี้ที่เราทำ physical distancing เนี่ยคือคือเรื่องนี้เลย ซึ่งตอนที่หนังสือเล่มนี้ออกมาแล้วคนตอบเนี่ยเขาบอกว่ามันคุ้มเหรอที่จะทำแบบนั้น ซึ่งตอนนี้ตอนนี้มันมันมันทำแบบนั้นแล้วจริงๆนะครับ อันนี้คุณคนถามคือคุณซาร่าอีเวิร์ดนะ เขาก็เล่าให้ฟังเลยว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันจะทำให้โลกสูญสูญเสียไปเท่าไหร่นะครับเขาประมาณการว่า แปดสิบ ล้านล้านดอลลาร์เลยนะนะแต่อันนี้คือเขาแบบ extreme มากเพราะแต่ละคนจะต้องอยู่ห่างกันแบบ แบบเต็มที่อ่ะเขาบอกว่าคำนวณนะถ้าเราแบ่งพื้นดินบนโลกออกเท่าๆกันเนี่ยแต่ละคนจะมีพื้นที่มากกว่า ประมาณสัก สองเฮกตาร์นะคนที่อยู่ใกล้เราที่สุดจะอยู่ห่างไปประมาณเจ็ดสิบเจ็ดเมตรนะอันนี้เขาเขาแบบแบบจำลองมานะครับ เออสุดท้ายเขาก็บอกว่ามันมีสิทธินะแต่ก็ไม่ได้การันตีว่าไวรัสมันจะหายไปเพราะว่าบางทีไวรัสมันก็อาจจะ ซ่อนอยู่ได้นะครับซ่อนอยู่ได้แล้วก็อาจจะไม่หายไปแต่ว่ามีสิทธิ์ทำให้มันหายไปก็คล้ายๆโควิด สิบเก้า ที่เราเจอแต่เราอาจจะไม่ได้ extreme ว่าต้องอยู่ห่างห่างกันเป็นร้อยเมตรแบบนั้นนะครับ โอเคนะครับ อีกสัก สองสาม คำถามแล้วกันนะครับในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาอ่ะมาดูคำถามนี้ดีกว่านะครับคำถามนี้เขาถามบอกว่า พลังโยดาสามารถปล่อยออกมาได้มากเท่าไหร่นะครับไรอันฟินนี่ โยดาถ้าใครดู Star Wars คงรู้จักนะ เชื่อไหมคำถามแบบนี้ก็ยังมีคนอ่าคุณคุณแรนดอนเนี่ยก็ยังตอบได้นะเขาก็บอกว่าเขาก็ดูตามฉากนะครับว่าเขาบอกฉากที่แสดงให้เห็นถึงพละกำลังมากที่สุดของโยดาคือฉากที่ยกยานรบ X-Wing ของลุคสกายวอล์กเกอร์ขึ้นจากบึงนะแล้วเขาก็คำนวณเลยว่ายานเนี้ยมันน่าจะมีน้ำหนักเท่าไหร่แล้วใช้แรงเท่าไหร่ในการยกนู่นนี่นั่น เขาก็บอกเลยว่าโยดาเนี่ยมีพลังอยู่เท่าไหร่อ่ะอุตส่าห์หาได้อีกนะครับเอออีกคำถามหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยเขาบอกรัฐที่ถูกบินข้ามมากที่สุดรัฐใดในสหรัฐอเมริกาที่ถูกบินข้ามมากที่สุดนะคุณเจสซี่รูเดอร์รูเดอร์แมนนะครับเป็นคนถาม รัฐที่ถูกบินบินข้ามคือรัฐที่ไม่ไม่ใช่สมมุติว่าเราบินจากลอสแอนเจลิสไปนิวยอร์กเนี่ยลอสแอนเจลิสจะไม่เรียกว่ารัฐที่ถูกบินข้ามนะครับเพราะเป็นรัฐที่เครื่องบินขึ้น นิวยอร์กจะไม่ใช่รัฐที่ถูกบินข้ามนะครับเป็นรัฐที่เครื่องบินลงแต่ว่าระหว่างทางต้องผ่านรัฐอะไรบ้างรัฐพวกนั้นเนี่ยจะเป็นรัฐที่ถูกบินข้ามนะครับ เขาไปทำ simulation เลยครับไปไล่ดูเส้นทางการบิน หมื่น เส้นทางแล้วเขาพบว่ารัฐเวอร์จิเนียฮะเป็นรัฐที่ถูกบินข้ามมากที่สุดนะ ผมผมผมคิดในใจนะคือเขาต้องเป็นคนที่แบบว่าเป็นเป็นคนที่ ชอบเรื่องนี้แล้วก็ พร้อมที่จะตอบคำถามในลักษณะแบบนี้นะครับนะ อีกสักสองคำถามแล้วกันนะครับสำหรับอันนี้นะ เขาบอกว่า เรามีพลังงานมากพอที่จะอพยพประชากรทั้งหมด ออกจากโลกไหมครับนะ ก็เริ่มคิดเลยเขาบอกว่ามันมีหนังไซไฟหลายเรื่องนะครับที่สามารถอพยพมนุษย์ขึ้นไปแต่เขาคำนวณรายละเอียดเลยนะครับว่าต้องใช้ยานเท่าไหร่ต้องใช้คนเท่าไหร่มันมีคนกี่คนวิธีการอพยพเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ก็ก็ลองไปอ่านดูนะฮะคือคือเขาก็ไม่ได้ฟันธงว่าได้หรือไม่ได้มันก็มีแล้วแต่มี assumption ว่าเราจะทำอะไรแบบไหนนะ โอเค อีกสักคำถามหนึ่งนะครับที่เป็นตัวอย่างของหนังสือเล่มนี้นะครับจริงๆอันนี้มาไม่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมนุษย์ขว้างสิ่งของได้สูงที่สุดเท่าไหร่นะครับคุณไอริชเดฟบนเกาะแมนถามมา เขาก็เช็คเลยว่าตอนนี้ มนุษย์ขว้างเขาเขาบอกคำถามแรกคือขว้างอะไรก่อน นะขว้างเบสบอลเขาก็มีสถิตินะครับแต่ถ้าขว้างลูกที่มันเล็กกว่านั้นนะครับ ก็จะสามารถขว้างได้ได้เยอะกว่าเขาบอกว่านักเบสบอลที่ขว้างลูกเร็วได้แปดสิบไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยจะสามารถขว้างได้สูงถึงประมาณยีราฟต่อกันสิบตัวอารมณ์แบบนั้นนะครับ แต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มันเล็กกว่าเบสบอลเนี่ยเขาก็จะสามารถขว้างได้ ไกลกว่านั้นเช่นลูกกอล์ฟอย่างเงี้ยมันก็จะไกลกว่านั้นนะ สรุปมาสุดท้ายเนี่ยรู้สึกว่าเขาบอกว่า คุณอารอนดิสแชปแมนเนี่ยจะสามารถขว้างลูกกอล์ฟได้สูงประมาณสิบหกยีราฟคือยีราฟติดต่อกันสิบหกตัวนะครับ ลองไปอ่านดูนะผมผมไม่อยากจะรีวิวทั้งหมดซึ่งมันคงรีวิวทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ผมบอกแบบนี้ก็แล้วกันสำหรับคนที่เป็น มีความสนใจเป็นพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเล่มนี้น่าจะชอบ นะหรือไม่ได้สนใจเป็นพิเศษมากนักนะครับส่วนตัวผมก็ไม่ได้คือผมก็เป็นคนสนใจระดับหนึ่งอะแต่ว่าเอาตรงๆว่าเป็นคนที่ชอบอ่านงานวิทยาศาสตร์หรือเปล่าไม่ได้ถึงเป็นแฟนพันธุ์แท้ แต่ผมมองว่าเออถ้าใครยังยังไม่ได้สนใจมากนักเล่มอ่านเล่มนี้เนี่ยอาจจะเปิดโลกนะคือคนเขียนเนี่ยเขาไม่ได้มาในแนวววิชาการมากๆสมการยากๆคือถามว่ามีสมการไหมมีคำนวณไม่มีฮะ แต่ไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรอ่ะ เขาใช้ภาษาง่ายๆมากกว่า แล้วก็มีอารมณ์ขันมีรูปการ์ตูน นะครับอ่านไม่นานนักดูดูเล่มแล้วดูโหดอ่ะสี่ร้อยหน้าสี่ร้อยกว่าหน้าเกือบห้าร้อยหน้าแต่ว่าอ่านไม่นานนักค่อยๆอ่านทีละบทก็ได้ครับเพราะแต่ละบทมัน มันมันไม่ได้ต่อเนื่องกันอ่ะมันเป็นคำถามแบบที่ผมถามมาแบบเมื่อกี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งของของคำถามทั้งหมดที่มีแล้วจริงๆมันมีอีกหลายคำถามเลยนะครับก็ลองดูนะครับผมก็ลองเอามารีวิวเผื่อจะเป็นการจุดประกายให้ท่านสนใจนะครับหรือจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเคนะครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับสวัสดีครับ